สวัสดีทุกคนคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
พวกเรา
เฮ
แ
แห่มา
มา
ฮมา
ด
ดู
สวัสดีค่ะทีทีค่ะ
สวัสดีค่ะว่านค่ะ
สวัสดีค่ะแอมค่ะ
สวัสดีครับสู่ครับ
มาวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
<laughs>
วันนี้เราจะมา
มา
react เพลงดีอะค่ะ แต่ว่า
<laughs>
จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะจะเป็นเวอร์ชัน Relay และเวอร์ชัน
อ่า
Performance ค่ะ
Performance
ใช่แล้ว
เย
ซึ่งจริงๆคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่เรา
้
react reaction ดีอ่ะตรงนี้เนี่ยหลายหลายอ่าเป็นคลิปที่สามแล้วเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเป็นคลิปที่เป็น เอ็ม วี เต็มเนาะแล้วก็ที่เป็น
เอ็มวีใช่
วี
ใช่ dance practice เนาะ
อือหือ
อ่าอันที่สองแล้วก็อันนี้ก็เป็นคลิปที่สามของดีอ่ะนั่นเอง
อ่า
ซึ่งก็จะมีสองคลิป่ที่ตู่ไปพูดไปเมื่อกี้เนาะไปเราไปดูเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าเราพูดมาเยอะแล้วในคลิปก่อนๆหน้านี้ใช่
ใช <laughs>
โอเค
ไปเลย
ไปค่ะ
พูดถึงเออบอกบอกบอก
Relay Dance Challenge
บอกด้วยบอกด้วย
เอ
เอ
เออ
อ
อ
เออมา
เออ
เออ อุ้ยทำไมนิดเดียวจัง
เฮ้ยพี่เชอร์
พี่
มีแบบมีกรีดอันนี้ด้วยนะข้างหลังอ่ะ
น่ารัก ชอบพี่เชอร์ทำผมแบบอย่างเงี้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ดูเนยดี
อุ้ยมันแป๊บเดียวเองอ่ะ
เออ
ดูดูมีไปเต้นข้างหลังด้วยนะดูดิ
เออ
โคตรซน
แล้วมีมือแบบ
ใช่ มิวสิ
เออเอ้ย
ก
มิวสิกคือแบบสดใสมาก
อุ้ย เออเออ
เออเออ
เออ
เออทำไมพี่เชอร์อยู่คนที่สองเนาะ
เออใช่
อุ้ยปานน่ารัก
เฮ้ย เออ
มี ผูก
อืมอืมอืม
มีมัดผม
โอ้ยฉันชอบ
<laughs>
เออ
ดูขาจังเลย
เออจริง
เออจริง
จีจี้ โอ้ยทำไมน้อยจัง จีจี้ทำไมเต้นน้อยจัง
เออ รีบไงต้องรีบเพราะว่ามีสิบหกคน
เนาะ เนาะ เออ น้องต้องขยับขึ้นห้น่อยมองไม่เห็น
โอ เซ็กซี่
เอ้ย
เอ
น่ารัก
เออเออ
อ
เออ
อ่า
เอ้ยโอ้
อ้าว
ชอบภาพพัด
น่ารัก
ไม่ลงจังหวะไม่ลงจังหวะ
<laughs>
เออ อ้าว
หนึ่งสองสามสี่ห้าวิ
อ้าว
เออ
หนึ่ง
เออ
สอง
ใคร
สามสี่
ไกลแล้วอ่ะ ไข่มุกเข้ามาหน่อย
ห้าวิคนละประมาณห้าวิหนึ่ง
อุ๊ย
สอง สาม เออคนละห้าวิจริง
พี่เชอร์อุ้ยพี่เชอร์ทำไม
เออ
ดีรอบสองรอบสองนะ
ฉันว่า
เดียวว่า
อุ้ย
ไม่ฉันว่าข้างหน้ามีนาฬิกาจับเวลาแน่เลย
เออ พี่ เขานั่งด้วย
อ๋อ
เออ ชอบความนั่ง
ไม่น่าน่าจะให้ลง
<laughs> ชอบชอบชอบ
เออ
จังหวะอะ
อู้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 
เออ
เอ้ยชอบ
เออปาน
อุ้ยเจนิบอก
เอา
เดี๋ยวทำไมไม่
อารมณ์แบบเฮ้ยรีบไปไหน
เจนิดเจนิด
ลง
มาก่อน
ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมตัว
จังหวะเออ
<laughs>
ไม่ลงจังหวะ
หาไม่เจอหาล็อก
เออเออ
อุ้ย
ไม่เจอ
เออ เออ เออ
เออ
เออ
ดูดูดู
เออโคตรเท่เลย
เฮ้ย ต้องต้องปันแล้วเปล่า
ถูก
โอ้
เอา
ย
วีก็คือไปเลยนะ
เออ
เออเออเออ
โห
เออ
ออน
ไป
เออ
เออ
เออ สะบัดผมตอนสะบัดผม
บัตรเมืองเออ
เออ
เออ
เอาวะ
อืม
แต่เป็นเต้นที่น่ารักมากเลยนะ
เออ อุ้ยมี เอ้าผิดผิดจ้าเต้น
งง อ๋อ
ผิดท่อนผิดท่อน
ผิด <laughs> เอ
ไป
เออ
อ
เออ
อ่ะรอบสามแล้วรอบสามแล้ว
เออ
เออ
อันนี้คือรอบที่สี่ละ
เออ
รอบสามดิ
อ้าวไม่ใช่รอบที่สี่แล้วเหรอ
เออ เอาสามใช่ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้แล้ว
พี่เชอร์สาม ไอ้นี้รอบนี้พี่เชอร์นานหน่อย
เออ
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 อุ้ยมิวสิก เออเอา มิวส
แป๊บเดียวิ
ก
เฮ้ยเข้ามาเอาเอาเอา เอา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 
จบจบจบ ได้เหรอ
จบยังไงจบยังไง
ดู
นี่เหรอ
หลุดเฟรมหลุดเฟรม
ท่าดูท่าจบได้เหรอ
เออไม่ไปเลยอ๋อกล้องเลื่อน
กล้องเลื่อนให้กล้องเลื่อนให้เลิศว่ะ
ชอบชอบชอบลงกล้องแบบเออเออเออเลื่อนเองก็ได้
หลุดเฟรมหลุดเฟรมเหรอเออเดี๋ยวเลื่อนให้
เออ เฮ้ย
สรุปเรื่องคือคนละสามรอบเนาะจะนับเกิน
น่ารักอ่ะ สามใช่ไหมสามนะรู้สึก
ไม่รู้เลยอะ
เออเออเออ
สาม
ก็เป็น
เออก็
ก็
ความน่ารักสดใส <laughs> ของน้องๆแต่ละคน
ใช่แล้วแล้วชอบความแบบว่าความแบบว่าแบบไม่รู้ว่าเขาจำกัดเวลาไหมเนาะแต่ละคนเนี่ยแต่แต่ละคนก็คือแบบว่าเออเหมือนแบบ
ใช่
จริงๆเหมือนเรียวมากเลยเนาะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสคริปต์อะเหมือนแบบเออ
อืม
ใช่ใช
เต้นเท่า
่
อ่าใช
ที่ทันอะเนกอะปะแล้วก็ต่อแล้วก็ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
่
เหมือนลุ้นๆด้วยนะว่าจะทันเวลาหรือ
เออ
ใช
เปล่า
ไม่รู้
่
เออ
ไม่ไม่รู้พี่ละกล้องก็คือแบบ ถือป้ายนี้ก่อนนะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่
เรียน
<laughs>
ยนอย่างเงี้ย
เหมือนเวลาไปจับมืออะเวลาไปจับมือเขาให้แบบเจ็ดวิใช่ไหมเขาหมดเวลา
เออ เออ
อ๋อ
เขาหมดเวลาก็คือเนี่ยอยู่ด้านหลังเนาะ
จริง
เออ
หมดเวลาหมด
เหรอ
เอออยู่ด้านหลังอะเปลี่ยน
เวลา หมดเวลา
<laughs> ฉันว่าต้องแบบต้องมีอะ
คือ คือถ้า คือถ้าแบบถ้าสังเกตช่วงแรกอะ
ถ้าแบบมือสั่นอย่างเงี้ย
เออ
เร็วมากช่วงแรก
คือถ้าถ้าสังเกตช่วงแรกอะคือแบบแบบเออยังดูโอเคอยู่พอสักพักเริ่มแบบ
เออ
ไปแล้วไปแล้วสักพักเออ
จริงเหรอแต่แต่เราว่าช่วงแรกๆอ่ะ ช่วงที่อะไรนะโมบาย โมบายพี่เชอร์
เออ
แล้วก็เนยแล้วก็มิวสิกอ่ะเอ้ยน่าจะสองคนแรกเนาะแค่สองคนแรกมา
ใช่ใช่ใช่
เร็วใช่ไหม
เร็ว เร็วมากเหมือนพี่เชอร์อะแบบ
อืม
อ๋อ
เอ๊บปึ๊บ
มาแป๊บเดียวเองอะ
ใช่แป๊บเดียวแป๊บเดียวไป
ไปแล้ว ไป
แต่
เหมือนแบบเฮ้ยเอาเอาเอาไปแล้ว
ไปแล้ว
จนฉันฉันชอบช็อตช็อตช็อตเจนนิสอะที่แบบว่าเหมือนเหมือน
เออ
กับปันใช่ไหม
เออที่แบบว่า
เอ
งงอะเหมือนกับว่าแกล้งอะโดนแกล้งกันก็คือแบบไปก่อนแล้วก็เจนนิสไม่ได้เตรียมตัว
อ ก็เจนใช่ก็เจนิสพูด เจนุเจนเจนิสก็พูดนะแบบอ้าว ปั้นอย่างเงี้ยได้ได้เห็นปากปะเอาแบบอ่ะ
เป็นซีนตกใจ
เออ
เออน่ารัก
จะหาหาล็อกไม่เจอเลยหลังจากนั้น
เออ
และ และดูมีความซนด้วยนะแต่ละคนดูมีความ
ไม่รู้จะลงยังไง เออ
ใช
ซน่
ใช่
ก็คือคนที่วิ่งไปต่อข้างหลังก็แบบเห็นไหม
แต่
นะ
แต่ว่าเราเราว่ามันมันจะเย็น
จริงก็คือเต้นอยู่ข้างหลัง
มันจะเต้นยากนิดนึงเนาะเพราะว่าถ้าถ้าจริงๆอะเนาะแบบทุกคนแบบสมมติจังหวะเนี้ยแต่ละคนท่าอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ
อืมอยู่ในบล็อก
อืม
มันมันก็เลยใช่ใช่
ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
ใช่
มันก็เลยอาจจะไอ้นี่นิดนึง
อืมอืมอืม
อืมแบบแล้วก็ระยะห่างด้วยเนาะแบบบางทีบางช่วงแบบ แบบอยู่ไกลไปเลยจากกล้องอะไรแบบเนี้ย
คือเออก็คือเต้นสมมติสมมติเพื่อนไปแล้วแล้วก็คืออยู่ที่เดิมนะ
อืม
ใช่ใช่
ตามจริงต้องเดิน
เออ
ไม่ได้ขยับเข้า
อีกนิดนึงอะแต่ว่าเออน้องเขายืนอยู่ที่เดิมก็เต้น
เออ
แต่ชอบซีนสุดท้ายสุดเลยนะที่แบบตากล้องก็คือ
แต่ใดก็ เออ เลื่อนให้
เออเออ เลื่อนเอง
เรื่องนี้
เลิศ
แล้วก็ปึ๊บ
เออ
น้องๆไม่ต้องเหนื่อยวิ่งเดี๋ยวพี่เลื่อน่ให้
ใช เลิศ
โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูอีกคลิปหนึ่งเนาะซึ่งเป็นคลิป
ใช่อีกเวอร์ชันหนึ่ง
ใช่เป็น performance
อ่าเป็น
แย่
performance
เป็น performance ใช่แล้ว
ซึ่งเราใส่ชุดมาให้เข้ากับน้องๆเขาด้วยเนาะเป็นดำ
ใช่
เออเห็น
ขาว
ไหม
อ่
ใช่แล้ว
เห็นเขาบอกว่าเป็นสีดำขาว
า ดำขาว
ไปดูกันเลย
Performance video
เอ้ยเหมือนแบบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หืม
อุ้ยเห็นไหมบอกแล้วสีดำ
เอ้ ย
อุ้ยโอ้ย
โอ้ย
เท่มากเลยอะโมบาย
เท่ว่ะเท่มากเลยนะ
โอ้ยแบบเซ็กซี่มากเซ็กซี่อุ้ยอยาก
เออมีจิกกงจิกกล้อง
จริงเท่มากอ่ะ
เออ
โอ้
อันนา
อุ๊ย สามคนนี้ตามจริงต้องเป็นคุณไข่เนาะ
อุ้ย
ลองเทคเหรอมันคือลองเทคเหรอเนี่ย
ใช่ใช่น่าจะใช่นะ อุ้ย
เฮ้
อุ้ยแก๊งนี้น่ารัก
ดูดิ
ย
มากสามคน
เออ
เออ
อุ้ยเซ็กซี่จังเลยอ่ะชุดดำอ่ะ
เนาะ
เออพอเป็นชุดดำมัน
โอ้ยเซ็กซี่มากเออแบบทุกคนดูเซ็กซี่
เออ ดูโต
เซ็กซี่แบบเท่อะเออ
เลยอ่ะ
ดูดิ
เออ
ไอ้นี่เขาเปลี่ยน เออ
โอ้ยน่าจะยากนะเนี่ย
เออมิวสิก
ลองเทค
ใครต่อนะน้ำหนึ่ง
เออ
โอ้ยน้องเวีย เท่
เออ
เออ
พี่
เอ
เฮ้ยเจะ
เชอ
อ
ปาง
อุ้ยตกลงลองเทคมาเนี่ยเนาะ
ลองเทคแหละอืม
น่าจะลองเทคแหละ
อุ้ย
โอ้
ดีอ่ะ
เฮ้ยแบบขนลุกเลยอ่ะชอบอ่ะ
เออ ต้องพร้อมนะแต่ละคนอ่ะ
เออ
ใช่
ใช่ไหมเนาะ
คนเตรียม blocking นี่ก็คือแบบ
จริง
เก่งอ่ะ
โอ้ เออเลิศเนาะ
เฮ้ย
ชอบจุดโมบาย
เอออุ้ยชอบอ่ะ
โอ้ย ผมน่ารักมากเออ
เออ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 
เอจี้ต่อว่ะ
เจ๋ง
เออ เออ
เออ
อุ๊ย
ครูแก้ว
อุ๊ยอุ๊ยอ่อนผูกจุกอะน่ารักมากเลยอ่ะพี่
อุ้ย อุ้ยอ่อนมาก อุ้ยแพลว
โอ้
เอออุ๊ยเดินไปไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออไปไหนไปไหนไปไหน
อื
เออ
ม
สวย
อุ้ย ดีอ่ะ
เออ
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 อุ้ย
เออ
มิวสิ
เออ
ชอบมาก
ใช่
ก เฮ้ย
โอ้
อุ้ยเท่
โอ้
วาย
เท่มาก
อุ้ยปันโห
มันโคตรเท่เลยอะ
ชอบช็อต
เฮ้ยที่แบบใส่ไอเนี่ยเขาเรียกอะไรวะแจ็คเก็ตอะ
ที่
อุ้ยเท่มากเลยอะ
โอ้ย
โอ้ยฉันชอบ
โอ้ยขนลุก
โอ้โห มุกมาจากปันไม่ได้
เอ
เออ
เอ้ย
อ
เอ้ย
โอ้ยลงบันไดลงบันได
โอ้โห
เออยังไง
เออ
ยังไง
เออเออ กล้องไหมล่ะ
ไป อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยอ้อนผูกจุกน่ารักอ่ะ
โอ้โหโคตรโคตรแข็งแรงเลยนะ
เออใช่
แข็งแรงมากอ่ะ
เออชอบออนเต้น
เฮ้ย
เออ
ชอบความเล่นกล้อง
มาแล
อ๋อที่เขาเต้นในนี่
้ว
เออ
เหรอ ที่เขาที่เขาเต้น
ดีไซน์
เออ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 
ไอ้
แดนซ์โค
dance practice
ทิสปะ
ฉากเหมือนไอ้เนี่ยเออ
นะใช่ไหม
ใช่ฉากนี้ปะ
เอออาจจะใช่นะ
ใช่ใช่เขาเพิ่มแสง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมิวสิกก็คือยัง move on จากมิวสิกไม่ได้
เออ เฮ้ยชอบลุคนี้มากเลยอะ
เว้ยชอบ
อุ้ย
อืม
เออ
ชอบ
เออ
เอ้ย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 
มีวิง มีวิง
ครับได้ยินปะครับ
ตบมือเร็ว
ชอบ เท่อะ
จริง
ไอ้ดีค่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
คิดว่า ฝึกนานแน่นอน
เออจริงๆมี
เนาะ
ต้องแบบตั้งใจซ้อมมากอะ
ความยากอยู่เนาะลองเทคเนี่ย
ใช่
ใช่พอ
แล้วก็คือไม่ใช่ลองไม่ใช่ลองเทคแค่แบบชั้นเดียวนะ ชั้นสองลงมาชั้น
ลงมาข้างล่าง
โอ้โหสองชั้น
หนึ่ง
คือใช้แม่ง
เออ
เออ
คุ้มอ่ะ
ใช่
สถาน location อ่ะ
จริง
คือลำดับต้องชัดเนาะแล้ว
blocking
เออ
เออ blocking ต้องชัดอะ
ใช
อืม่
ว่าว่าแบบใครขึ้นมาอะไรเงี้ย ห้ามพลาดสักวินาทีเดียวเอาจริงอะเนาะ
ก็คือ
เนาะ
จริง
เออ
แล้วก็คือพี่พี่พี่ cameraman ก็คือเก่งมาก
แต่ก็
<laughs> จำทุกบล็อก
เจ๋ง
จริง
<laughs> จำทุกบล็อกหันไปทางไหนฉันจะต้องอยู่จุดไหน
เออ
อืม
ฟังไม่ไหว
จริง performance
ดีนะ
จริงๆใช่จริงๆลุคนี้เนี่ย
ใช่
มันมันเป็นลุคที่แบบว่ามันมันแตกต่างกับลุคที่ผ่านๆมาแบบเยอะมากเลยนะ
อ่
ใช่
เนาะเพราะว่าแบบใน
า
เอ็ม วี เองในที่เป็น Dance Practice เนี่ย
ใสๆอะไรอืม
เออมันเป็นแบบแนวใสหมดเลยแต่พอมามาอันนี้เนี่ย
อ่า
อืม
คือแบบมีความแบบ
เท่
เท่
เออเท่มีความเซ็กซี่มี
เนาะ
แต่
ความ
โอ้
โอ้รู้สึกว่าถ้า
ดูเปรี้ยวเออ
ถ้าเต้นอ่ะก็เข้านะหมายถึงว่าแบบ
ใช่
เนาะพอใส่ชุดแบบนี้มันก็แบบเออเต้นเท่ขึ้นอะไรเงี้ย
เออเออเออ
จริงแล้วแล้วสังเกต
แต่คือน่าจะเต้นน่าจะเต้นเหมือนเดิมนะแต่ความรู้สึกคือเอ้ย
ใช่ใช่
เต้นเหมือนเดิม
เหมือนมันเท่ขึ้นมาก
ใช่แล้วมันดูแข็งแรงขึ้นด้วยนะ
ใช่
อืมอืม
พอพอเปลี่ยนชุดปุ๊บแล้วเต้นแบบเออมันมันดูแบบแข็งแรงมากเลย
จริง
สุด
จังหวะปัน
แต่ละคนก็
ยอด
มาแรปนี่สุดมาก
คือไปสุด
ใช่
เออแต่ละคนก็คือไปสุดมากเต็มมากออน Twintelle น่ารักอ่ะ
โอ้น่ารักมาก
<laughs>
โอ
น่ารักอ่ะ
้ รู้งี้ฉันถ้าฉันฉันรู้ว่าออนมัด twintail ฉัน
<laughs> จริง
twintail มาแล้วเนี่ย
เอาด้วยเนาะ
เออน่ารักจริงนะ
ไปเปลี่ยนได้ไหม
<laughs>
ไม่ทันแล้ว
ไปเปลี่ยนได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอาสติกเกอร์หรืออะไรก็ได้มาแปะใส่ให้
เออ ตลอดต
<laughs>
ปึ้ง
ลอดคลิป
ก็คือ
ซีจี
ก็คือเป็น
ปรากฏ ไปงอกเลย
เออ เป็นอย่างนี้ขึ้น
เขา
<laughs>
แต่ใดๆคือแบบนั่นแหละความความแตกต่างเนาะจากจากคลิปที่ผ่านผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วก็ความแข็งแรงอันนี้เห็นชัดมากเลยอะแล้วก็ความ
อุ้ย
อืม
ความ blocking ต่างๆความ
อืม
ตากล้องที่แบบหมุนไปหมุนมา
เป๊ะเป๊ะความเป๊ะ
เออ ใช่สุดยอด
จริง
ต้องไม่พลาดต้องไม่พลาดทุกคนต้องไม่พลาดต้องมาดู
ดีอ่ะ จริง
ดีอ่ะจริงๆ
อืม
ๆ
เป็น performance ที่ดีอ่ะมาก
อ๋อ
ใช่
ใช่ ดูแล้วก็ขนลุกอะเนาะ <laughs> ชอบ
ชอบชุดมันเหมือนเดิมอีกแล้วอะ
โอเค
<laughs> ชอบปันอีกแล้วอะ
เออปันมา ปันออกมา
ปันมานี่
ๆชอบปั่น
คือ
ก็
ใส่เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะคล้ายๆแจ็คเก็ตอะเขาเรียกอะไรไม่แน่ใจอะ
เท่ตลอดเลยอะ ที่เป็นเหมือนหนังใช่ไหม
ชุดอะ
เออเออเออ
เออ
เออ
อืม
เออแล้วแบบเนาะโหคือมันเท่เนาะตอนที่แบบเต้นคู่กับเจนนิสอะ
สุดยอด อืม
อืม
แล้วจังหวะได้ด้วยไงเพราะว่าแบบเหมือนกล้องอ่ะหันไปปุ๊บเจอเลยอะไรเงี้ยมันเป็นแบบ
เออ
จริง
มันเป็นแบบว้าวอะไรเงี้ยเอ้ยตกใจ
โอ้
อืม
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการทำ reaction ของเพลงดีอะทั้ง Relay Relay Dance
Relay Dance ใช่แล้ว
อ่า Relay Dance แล้วก็ Performance ก็สุดจริงๆสำหรับ Performance สาวๆชุดดำ
ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีคลิปไหนที่อยากจะเอามานำเสนอให้พวกเราไปทำ reaction ก็มาคอมเมนต์กันได้เลยด้านด้านใต้นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตามไป ดูกัน
ใช่
ใช่ค่ะ
เนาะก็ยังไงนะครับอย่าลืมติดตามพวกเราเนาะในช่องทางอ่า YouTube นี้นะครับแห่มาดูใช่แล้วแล้วก็
เอมาดู
Twitter ด้วยแห่มาดูเช่นกันนะอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
และกดกระดิ่งนะครับส่วนคลิปหน้าพวกเราจะมาทำ React คลิปอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครั
บ๊ายบาย
บายบาย
บ
ดีอะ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 
ดี ดีอะดีอะดีอะ
ดีอะดีอะดีอะ
มั่วไปหมดเลย
ดีอะ